แล้วเดี๋ยวเอาป้ายครับ ซองก็ได้ตรงนี้แต่เปิ้ลนะรับ
65 ซีซีครับนัทธนนท์ครับ400ไล่ฝุ่นเบอร์27เบอร์3ธนโชติ14และธินพัฒน์นะครับ108ครับเข้ากล้องครับจากเจ้าสำราญเบอร์2โบกิติศักดิ์ครับสุทธิพงษ์74ลายไซเคิลไปแล้วครับไปเพิ่มไปแล้ว ตามด้วยทิติพงศ์ครับ แล้วก็118ด้วยธราเทพ พันโทครับ156มีชำนาญครับ ปัญญาแสงมณีและ388แล้วก็55อิวาพัฒน์ครับหมดตี 147และ62นะพัฒทีทัศน์ด้วย
ที่ 7 เมื่อสักครู่ที่7เป็นเบอร์ตอง1นะครับธีรเมธแซ่อึ้งแล้วก็ที่6สอนสิริเจริญสุขสอนสิริเจริญสุขที่6
โอ้โหศิวพัฒน์มาอีกแล้วครับศิวพัฒน์ครับ มาแล้วได้เหี่ยวเอ้ย65ลายไซเคิลเดี๋ยวดูดิ จะประสบความสำเร็จมากกันขนาดไหนครับนี่ฝีไม้ลายมือลายไซเคิลครับมาแล้ว
รุ่นนี้ทางผู้จัดแจ้งมาแล้วนะครับทางผู้จัดรุ่นเสริมขึ้นมามีซองให้5ซองไม่ได้มีถ้วยรางวัลนะครับ กระต่ายแดงมารับรางวัลด้วยเพราะมันมีเงินเบิ้ลเดี๋ยวมันจะผิดพลาดหรือไม่ก็ตัวแทนเสี่ยออฟระยอง87ที่รับรางวัลแทนด้วยเดี๋ยวมันผิดพลาดเรื่องเงินไปมันเป็นสิทธิประโยชน์ของนักแข่งล้วนๆเลยเงินเบิ้ลนะครับ
ยังไงมารับรางวัลด้วยเดี๋ยวคนอื่นมารับเดี๋ยวมันยุ่งกันใหญ่นะครับ
เอาละรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเสริมที่ขอกันเข้ามานะครับทางผู้จัดจัดถ้วยให้ไม่ทันเอาเป็นว่าเองเอาซองรางวัลไป5รางวัล
ใช่ใช่ ยามาฮ่าฟินครับเข้าไปเลยครับ115ครับยามาฮ่าฟิน
เอา นี่กับเต้อย่าเพิ่งกลับไปข้างหลังก่อนเอาป้ายขึ้นไปขึ้นเลยครับ ไปรับเงินก่อน เอากันแล้วตอนนี้เราตัดไปดูในจอทีวีโอ้เอานะมัวแต่มอบ เอากันแล้วครับตอนนี้ 65 cc 65 cc เราก็ต้องไปดูกลุ่มผู้นำครับแมทธิวศิวพัฒน์ช่วยลำครับโอ้ทำได้ดีครับแม่ศิวพัฒน์ช่วยลำนี่เด็ดจริงๆเลยครับ
ได้ ท่านผู้ชมอย่าเข้าไปเยอะนะครับยังไงก็แต่รุ่นนี้เราให้เข้าไม่เป็นไรถ้าเลย65ไปแล้วเราไม่ให้เข้านะครับยังไงก็
เนาะ
ขออภัยด้วยเนาะ
ศิวพัฒน์ช่วยลำนำตามด้วยโปรแกรมทิติกรจริตงามรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วด้วยอันดับที่3เตตัสธราเทพกีทีประกูลครับแม่ทำได้ดีที่4ครับก้องพรชนะดนายพวงบุญชู อันดับที่5วิทิตสีน้อยนัชดลปลุกใจนาฏแจกเพียง5อันดับเท่านั้นเองด้วย
นี่เราจัดให้ใหม่นะครับจะอยากได้ให้65 cc มีลายไซเคิลด้วยนะครับ ยามาฮ่าฟินครับเชิญครับ
แม่ดูเด็กๆขี่แล้วมีความสุขเหลือเกินผู้ชมก็อยากให้ขี่ทั้ง8รอบมานะไม่ได้ครับเดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวน้องๆจะเป็นฮิตตกธงดำหมักลุกเกี่ยมแล้วด้วยเอาอยู่ไม่อยู่ศิวพัฒน์ช่วยรำเสียหลักไปหน่อยโปรแกรมพิธีกรจริตงามเปิดเพลงใส่เข้าไปทันไม่ทันโอ้โห
เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห
นิดเดียว
เล่นไอ้เด็กเดี๋ยวนี้เล่นเสียวก็เป็นแล้วเหรอ
แต่ที่3เนี่ยเตตัสแน่นอน118ที่4 108ชะเง้อก่อนที่5เนี่ยนะ
ไม่เห็นแล้วนะเหี่ยวรอสักครู่